ยังไงเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วดิงติงดิงติง เอา ตกลงมาแล้วฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้พวกคุณก็อยู่กับ Game ที่มีชื่อว่า Dead Space 2 นะครับ <laughs> ก็เป็น chapter ที่ 2 นะครับจาก chapter แรกนะฮะ เราได้ชุด Engineer Suit มานะครับเป็นชุดวิศวกรนะฮะบอกไว้ก่อนเลย ก็ตามคอนเซปต์ของพระเอกเรานะฮะพระเอกเป็นนักวิศวกรนะครับ แต่ว่าต้องมาจับปืนนะฮะไม่ได้จับประแจแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราขอช้อปปิ้งก่อนนะฮะ จัดไป อุ๊ยนั่นมัน ray gun อยากได้โอ้ย ray gun นี่ผมบอกตรงๆว่ามันเหมือนลูกซองอะ่ะเหมือน shotgun อย่างเงี้ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ผมไปกระทืบกล่องมานะฮะก็ได้ขวดยาเป็นแพ็คนะฮะ อันนี้ผมจะขาย Gold Semiconductor นะครับ sell yeah sell นะฮะอันนี้ขอ move ไว้เก็บเก็บเก็บ แล้วเราก็จะซื้อ ray gun มานะฮะบอกไว้ก่อน ผมบอกตัวว่ามันจะเท่มากนะฮะไหนวะ นี่ฮะ ray gun นี่ครับวู้สุดยอดมี5นัดนะฮะแต่ว่าแรงนะครับผม มันเป็นปืนตระกูลเดียวกับ plasma cutter นะฮะเป็นอุปกรณ์ตัดแร่เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้จะมี bench นะฮะ เป็นเครื่องอุปกรณ์อัปเกรด ของต่างๆนะฮะโอเค ดูซิว่าเราจะอัพอะไร plasma cutter ray gun stasis แล้วก็ rig เดี๋ยวผมขออัปเกรดเลือดก่อนนะฮะ เลือดของผมจะได้เยอะขึ้น จัดไป อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เพิ่ม HP อันนี้ เพิ่มหลอด rig เพิ่มหลอด rig เลยเอาไหมเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาอะไรดีเอา damage ต่อยแรงขึ้น ผมอยากให้ตัวเองอึดขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะแต่ง plasma cutter ก่อนนะฮะ damage จัดไป damage นะฮะ ระปืนของเราจะได้ยิงแรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ อันนี้เพิ่มบรรจุกระสุนให้อะไรวะ เยอะขึ้นนะฮะบอกไว้ก่อน เอ้ยไม่ได้เราต้องเชื่อมโยงกันนะฮะ อันนี้ Special Reload นะฮะทำให้เรา reload กระสุนไวขึ้น จัดไป yeah ตอนนี้ของเรายังสเปะสปะอยู่นะฮะ บอกไว้ก่อนเลยนี่ไง มาเป็น12นัดแล้วฮะ ตอนแรกมีอยู่10นัดใช่ไหมตอนนี้เป็น12นัดแล้วฮะจังหวะนี้ โอเคโอ้ น้ำมันยาอวกาศฮะ ตอนนี้มีการอพยพกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะจังหวะนี้ วู้โอ้โหยานอวกาศลำใหญ่ เฮ้ยรอผมด้วยโอ้ยังไม่ไปเลย ผมยังไม่ทันไปเลย โอเคนี่มีของนะเดี๋ยวว่าเฮ้ยอะไรอะโอ้เอเลี่ยนวิ่งวิ่งวิ่ง stasis ก่อนแล้วก็ต่อยต่อยต่อย อยากจะสู้ก็บอกอยากจะสู้ก็บอกครับ ผมนี่ใครรู้ไหม ผมมันศิษย์ปรมาจารย์บรูซลีบอกไว้ก่อน เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับไอแซคคลาร์ก โอเคได้ตังค์มา700อะไรเนี่ยไทแมน อ๋อไอ้เฮียนี่ไงไอ้นี่เป็นไทแมนนะฮะ ที่มันอยู่เบื้องหลังนี้นะฮะแล้วก็มันตามล่าเราอยู่นะฮะไอ้หานี่นะครับ ยิงแม่งเลยหัวเหม่งนะ ไอ้หัวเหม่ง ไอ้หัวเหม่ง มีจุด save แต่ไม่ save ผมล็อก Open the door ไอ้เดี๋ยวตรงนี้มีประตู ต้องใช้ power node ในการเปิดนะฮะมันมักจะมีของเทพๆเสมอนะครับ จัดไป โอเคไปเอ้ย power node อุ๊ยระเบิดอะไรเนี่ยเฮ้ยคนเอา โอ้โหช่วยคนไม่ทันโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไวเลยจ้าวิ่งไวเลยจ้า แล้วก็กระทืบด้วยส้นตีน กระทืบด้วยส้นตีนนะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยคนวิ่งหนี ช่วยด้วยอุ้ยผีเสื้อผีเสื้อ นี่แน่นี่แน่ ช่วยคนก่อน อุ้ยเอกลายเป็นเอเลี่ยนแล้ว เฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยน ยังไม่พร้อม <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมไปห้องอันนั้นแป๊บนึง นี่ไงห้องเนี้ย เปิดด้วย power node นะครับมันมักจะมีของดีนะฮะ ของเต็มไปหมดเลยฮะ โดมาให้หมด แต่ตอนนี้ช่องเก็บของก็เต็มแล้วนะฮะเอาไม่ใช่ ผมจะดูอันนี้ โอ้โหเต็มหมดเลยฮะ เราต้องไปขายของก่อน รู้สึกว่าเราจะได้อ๋อนี่ไง power node เมื่อกี้นี้เป็นขับการ์ดนะฮะที่ทำให้สามารถซื้อ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ยขายทิ้งดีไหมเฮ้ยขายทิ้งดิ ขาย สักหนึ่ง ขายไอ้เก็บหนึ่งโอเคเยี่ยม เรามีตังค์อยู่10,000แล้วนะฮะตอนนี้ โอเคเฮ้ยซื้อเจลลิงลืมซื้อเจลลิงนะฮะ เจลลิงนี่ผมโคตรชอบเลยแต่มันอัปเกรดแบบอะไรว่าติดระเบิดปั๊บเนี่ย ยิงทีนี่สะใจมาก บอกไว้ก่อนถ้ามันติดระเบิดอะ ไหนวะเจลลิง เจลลิงอยู่ระดับ4นะฮะนี่ไง เจลลิงเจลลิง
This is Director Tiedemann.
โอเคฮะไปฮะจังหวะนี้
Emergency is in effect.
ตามทางที่มันบอกไปฮะอุ้ยพื้นสั่น ยานอวกาศกำลังอพยพกันนะฮะ เดี๋ยวถือ plasma cutter ก่อนกระสุนเยอะโอ้โหมาแล้วมาแล้ว ปรับเป็นโหมดแนวนอน ยิงปีกมันตายซะเถอะ ลงท้ายด้วยส้นตีนนะครับ เพื่อเป็นการสยบศัตรูอย่างแน่นอน เฮ้ยอะไรมา อุ้ยโอ้โหแม่งมาเพิ่มมาเพิ่มเหรอมาเพิ่มเหรอเอานี่มาแทงใส่เรียบร้อย ครั้งนี้ไม่ได้กินหรอกฮะ กูจำได้ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไรดังดิดิ้ง ชิบหายแล้วเหมือนมีเอเลี่ยนมาขึ้นลิฟต์ก่อนเฮ้ยไม่ได้แดกฮะจังหวะนี้ หล่อเลยเว้ย โอเคอย่างน้อยเราก็มีชุดเกราะให้เราใส่แบบกากๆนะฮะ เป็นเศษเหล็กติดตัวเนี่ยอุ๊ยไฟดับ What the fuck reload ก่อนนะฮะ เดี๋ยวปรับเป็นแนวตั้งก่อน ผมชอบเป็นแบบแนวตั้งนะฮะเท่ แนวนอนก็ดี เฮ้ยเสียงใครวะเฮ้ยเอาคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ fuck โดนแทงฮะ <laughs> เมื่อกี้นี้เห็นสำเนียงพระเอกแล้วไหม เหมือนพระเอกจะไม่ได้ช่วยคนนะฮะเหมือนไล่คนว่าเอ้าออกไปจากลิฟต์ อะไรอย่างนี้นะฮะไอแซค
Isaac, over here!
Over here ทางนี้ใครวะ คนอยู่ทางนั้นนะฮะ Who are you นังมึงเป็นใคร
Gave us drugs to make us
ฉันชื่อสตอต
but it's
อะไรเนี่ย
I don't know what you're talking about.
แล้วนายโทรมาทำไม
Isaac!
ไอแซค
Look out!
ไอแซคระวังอะไรเนี่ยอุ้ยโอ้โหตัวอะไรเนี่ยยิงก่อนตามด้วย stasis เราจะพูดด้วยส้นตีนนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับ โอเค เอามันไปแล้วฮะอุ้ยเอเลี่ยนเต็มเลย เห็นไหมฮะคนกำลังวิ่งหนี ประเจิดประเจ้อ เกิดการชุลมุนเกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าเราก็ไปตามทางของเราดีกว่า ไป ตามสู่เส้นทาง ให้เธอ ไปเสียงอะไรอะ ไปเหมือนมีคนอยู่ข้างหน้านะฮะ อ้าว what's up dude ว่าไงครับเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย no stasis และตามด้วยหมัด หมัดหมัดตายซะเถอะ โอเคอะไรเนี่ย กระสุนเจลลิงเยี่ยม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้มันอ๋อประตูเปิด มันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ไอตัวน้ำกรดตามด้วยไฟฟ้าช็อตนะฮะ เอ้ายิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้โห fail เลย fail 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 อันนี้ยังไม่ทันอัปเกรดนะฮะถ้าอัปเกรดเมื่อไหร่ มันจะยิงเป็นระเบิดนะครับผมโอ้ยกระสุนเจลลิงหรือ3นัด ไม่ดีกว่าเฮ้ย โหแม่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วยิงตีน ตายยัง ยังไม่ตายยังไม่ตายซ้ำซ้ำ ต้องลงกระทืบหลายๆรอบเลยนะฮะ เพื่อความแน่ใจ โอเคมีลายกันอยู่ มีลายกันเฮ้ยตรงนี้มี ของ เก็บมาให้หมดนะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ามีคนซ่อนอยู่ในตู้ซักผ้านะฮะ เหมือนเอาร้านอะไรอย่างนี้นะมั้งแอบอยู่ในล็อกเก็ตนะครับ อะไรเนี่ยกระสุนลายกัน เยี่ยมอุ๊ย อะไร power ต่ำ what the fuck เวนะจังหวะนี้ มืดมาแล้ว ตอนรับด้วยอะไรกันนะครับ แรงไม่แรงคิดดูกันแล้วกัน เดี๋ยววางระเบิดไว้ก่อน อันนี้มันวางระเบิดได้นะฮะ ตูมเย่ เดี๋ยว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหไอตัวน้ำกรดไอตัวน้ำกรด มาด้านข้างเดี๋ยววางระเบิดก่อน วางระเบิดก่อน อะไรมาอะไรมาอุ้ยโอ้โห เฮ้ยระเบิดแล้วนั่นแหละถูกต้อง เอาโดนจับพระเจ้าช่วยกดอียิกฮะ ไม่กัดกูแล้วไม่กัดกูแล้ว โอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นครับ ยิงก่อน ไปสะใจเลยว่า plasma cutter plasma cutter หมดยังหมดยังหมดยัง ยังไม่หมดยังไม่หมดมาเยอะมาเยอะมาเยอะครับ หมาหมูเหรอ หมาหมูเหรอโอ้โหเลือดผมสีเหลืองแล้วนะฮะ พระเจ้า มาทีก็มาโคตรเยอะ โอ้โหให้ตายเถอะเดี๋ยวขอฉีดยาก่อนนะฮะ โอ้โห เยี่ยม โอเค เดี๋ยวปิดยังไงเนี่ยเอากดแท็บ อันนี้ก็รีบเล่นหน่อยนะฮะพอดี โลกความเป็นจริงเนี่ยฝนกำลังตกนะฮะ มีแววว่าฟ้าจะร้องนะครับเดี๋ยวต้องรีบปิดไม่งั้นเดี๋ยวคอมผมช็อต อันนี้ก็เสียไปเครื่องนึงแล้วเนี่ยอันนี้ผมมาเล่นคอมสำรองนะฮะ คอมสำรองไม่ใช่คอมหลักนะฮะ เฮ้ยกระสุนเจลลิง กระสุนเจลลิง โอเค เฮ้ย เสียงอะไร ในนี้มีคนอยู่นะฮะมันบอกว่า อย่ามายุ่งกับฉันออกไปให้พ้น มันจะขังตัวเองอยู่ในนี้ เรื่องของมึงเถอะครับ <laughs> มึงจะขังหรือมึงจะออกก็แล้วแต่คุณครับ ตอนนี้ผมต้องไปสู่อิสรภาพ เปิดประตูย่าเอ้ยเปิดประตูไป
There are necromorphs everywhere.
นายโคม็อบกระจายไป ทั่ว
Is the entire sprawl infected?
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยเต็มไปด้วยโรงพยาบาล
Marker was destroyed, Dana. I destroyed it.
เดน่า
You destroyed a marker, Isaac.
มันมี marker อยู่ที่นี่
Tideman built another one.
On this station?
ไทแมนเป็นคนสร้างมัน
Why?
It's powerful alien technology.
อยู่ที่ไหนล่ะ
Tideman wants that power.
ฉันก็ไม่รู้ เหมือนกัน
Get to the tram.
เอาละฮะ
It'll take you to the Cassini Tower's transport.
ที่ไหนมี marker ที่นั่นต้องมีเอเลี่ยนครับ
Dana? Damn it.
Damn it เสียการติดต่อจากแดน่าอีกแล้วนะฮะจังหวะนี้ มีจุด save แต่ว่าไม่ save เฮ้ยเสียงเด็กร้องไห้ เฮ้ยคุณดูดีๆฮะมีเด็กนอนอยู่ฮะ เฮ้ยลูกเต้าใครเนี่ย โอ้โหไม่ดูแลกันเลย ให้ตายเหอะ และนี่ทำอะไรวะเนี่ยเอ้ามานอนเซฮายตรงนี้ฮะ โอเคไปเอายุงกัดผมโอ้โหท้องป่องไปเลยนะเดี๋ยวกูเล่น Game เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวกูฆ่ามึงแน่นอน โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาป้าทำอะไรป้า ซ้ำ เพื่อไม่ให้ทรมาน โอเคอันนี้ผมช่วยคุณแบบถูกต้องแล้วนะฮะอุ้ยโอ้ เอเลี่ยนมา ยิงขาก่อน ยิงขาก่อนนะฮะ โอเค ตายแล้วนะฮะ นึกอยากจะโผล่ก็โผล่นะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยอะไรอะเอเลี่ยนขึ้นไปข้างบน โอ้ชิต ยานอวกาศชนกันฮะ เต็มๆเลยเมื่อกี้นี้ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเดี๋ยวเอารายการมาก่อน เฮ้ยตายยัง ยิงก่อนเอายังไม่ตายฮะ ยิงไม่ตายต้องซ้ำ เฮ้ยอะไรเนี่ยไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าช็อต ไม่ได้แดกฮะ พอดีเจลลิงผมมันโหด ก็แบบนี้แหละ เจลลิงผมโหดก็แบบนี้เดี๋ยว plasma cutter ก่อน กระสุน plasma cutter ผมเหลือเยอะนะฮะ26 นัด แต่ก็ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้นะเธอ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเสียงอะไร เสียงไอ้สิวจำได้แล้ว มันเป็นตัวระเบิดนะฮะนี่ไง ต้องยิงติ่งมันฮะ แล้วก็เอ้าไม่ได้ยิงติ่งผมจะเอาติ่งมาใช้ ตายยัง ผมจะเอาติ่งมาใช้นะฮะ โอ้มาใกล้ๆโอ้โหโดนแรงระเบิด พระเจ้าช่วย โดนแรงระเบิดฮะ เรือสีส้มเอ้ยเรือสีเหลืองอีกแล้ว โอ้แม่งมาแล้ว เอาไปเลยไอ้หนูเอายิงภาพ โอเค มึงหมดประโยคแล้ว ถ้ามันไม่มีสิวเนี่ยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะฮะนอกจากว่ามันจะมาตีเรา โอเค ให้ตายเหอะโรบิน ใส่กระสุนให้เรียบร้อยก่อน ตอนนี้เอเลี่ยนก็เริ่มโหดขึ้นนะฮะชุดเกราะของผมก็ค่อนข้างกากนะฮะ กากจริงๆนั่นแหละไม่ใช่กากอันนั้นนะฮะ โอเค เอาสิวไปด้วยนะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย What the hell ไอแซครอนอีกแล้วฮะ ไอแซค เฮ้ยใครอะ ใครวะ เฮ้ย what's up girl เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห รถไฟฮะ รถไฟเนนไรเดอร์ ไปนู่นแล้วฮะ รถไฟเนนไรเนอร์ครับไม่อยากจะเชื่อเฮ้ย น้ำมันคีย์การ์ด เย้ เก็บมาฮะไอ้สิวไปไหนสิวเอาสิวมา สิวนี่สำคัญมากฮะ เพราะว่ามันดีดทีนี่ตายเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไอผีเสื้อ เดี๋ยวมันต้องออกมาแน่ เดี๋ยวเราต้อนรับด้วยสิวนะฮะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาไปเลยนี่แน่เรียบร้อย double kill double kill ในขวดยามาอีกหนึ่ง โอเค สุดยอดมาก โอเคเอาไม่มาแล้ว ยิงขาก่อนเอ้ยมาเฮ้ยแม่งหลบได้ หลบตีมันตีมันตีมันก่อน ตีนะ โอเค มึงพิ้ว มาหลบ stasis ผมได้นะฮะ พระเจ้าเดี๋ยวขอฉีดยาสักเข็มนึงนะฮะ ความหื่นเพิ่มนะฮะเป็นไวอาก้านั่นเองนะฮะ โอเค ไป ต้องขึ้นรถไฟนะฮะ หนูอยากขึ้นรถไฟอยากขึ้นรถไฟเย้ กระสุนเจลลิง กระสุนพลาสมาคัตเตอร์กับรายการเยอะสุดนะฮะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยพี่น้อง โอเคฮะ กระสุนเจลลิง ขวดยา อันนี้ก็มาแฮ็กเหมือนเดิมครับ ดึงออกมา โอเคฮะทำการแฮ็กเฮ้ยตรงนี้เย่ ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ เยี่ยม ตรงไหนอีกตรงไหนอีกไปตรงนี้ โอเคสุดยอดมาก โอเคฮะ reload ก่อน ตอนนี้เราขึ้นรถไฟไปที่เรียบร้อยฮะ เย่เฮ้ยโอ้โหมาข้างๆมาโดยไม่รู้ให้เสียง เมื่อกี้มาไม่รู้ให้เสียงเขาเรียกว่ามา ไม่รู้เรื่องต่างหาก เอาแล้วไง มันจะเกิดอะไรขึ้นเอ้ยมา ไม่ต้องมาไม่ต้องมาทับพืชก่อนทับพืชก่อนทับพืชก่อนโอ้โหไอตัวน้ำกรดไอตัวน้ำกรด กระทืบกระทืบกระทืบ ไม่ได้รับประทานนะฮะ ไม่ได้รับประทาน เดี๋ยวนะทำไมรถไฟมันไปไวจังวะ โอ้รถไฟ ผ่านรก ไม่อยากจะเชื่อเลย เปิดประตูไป มีเข็มเฮ้ยอะไรอะไอตัวน้ำกรด กระทืบด้วยส้นตีน กระทืบด้วยส้นตีน Stasis recharge เดี๋ยวเอามาเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง โอ้ไม่มีอะไรฮะเมื่อกี้นี้หลอน ไปเองฮะ เปิดประตูเฮ้ยอะไรเนี่ย เอาขบวนมันขาดฮะ เอาไงไอแซค เฮ้ยบินโอ้สุดยอดนี่มันไอรอนแมนนี่หว่า เดชเท่เฮ้ยประตูพัง หลบครับหลบหลบหลบ หลบหลบทางนี้ เย้ไม่ได้แดกฮะเราเป็นไอรอนแมนนะฮะ โคตรจะโหดเฮ้ยกด E ฮะ กด E ยิก กด E กด E เย้ ได้แล้ว ยังโหด เอาไอสิวมาอีกแล้ว ยิงสิวอุ้ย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 ไอตัวแก้ผ้า แก้ผ้าเหรอ แก้ผ้าเหรอ เมื่อกี้นี้มันแก้ผ้าเลยนะฮะ เฮ้ย plasma cutter หมด พระเจ้าช่วย กระสุน plasma cutter หมดฮะ แล้วผมจะเอาอะไรใช้แล้วอย่างนี้ โอเค reload รู้สึกว่าของผมจะเต็มอะโอ้โห เต็มไปด้วยยากูรู้แล้ว เต็มไปด้วยยา ยาเซตามอล 2009นะฮะ โอเค อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย what the fuck เย้ย รถไฟ ไอ้ไฟก่อไว้ ก่อไว้เร็วๆๆ พระเจ้าช่วยหอยกระป๋องยิงขาก่อน เย้ ยังไงจังหวะนี้ ยิงขา เฮ้ยยิงขาโอเค เฮ้ยติด ของเต็มอยู่แล้วฮะ <laughs> อะไรกันเนี่ย เฮ้ย plasma cutter ยังไงฮะ ของ plasma cutter ผมหมด เอารายการมาก่อน เฮ้ย มีตัวนี้มา เอาจะเอามาจิ้มฟันแทงมันนะ ปิ้วเฮ้ย ยิงไม่โดน แม่งเอ้ย ระเบิดไป โอ้แม่งมาแล้ว ยิงขาโอ้แม่งมาด้านข้าง reload เร็ว reload เร็ว reload เร็ว ไอ้แซค เอามายังไง มายังแม่งมาด้านข้าง มาด้านข้างเฮ้ย มาเยอะ มาเยอะ เตะติดก่อน ไอตัวสิวมาแล้ว หมายเลข3ใส่กระสุน ยังไงเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ดิงติงดิงติง เอา ตกลงมาแล้วฮะ โอเคเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยชิบแม่งไหลลงมาทับหัวแล้ว ชิบหายแล้ว ไอ้เซ็กวิ่ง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  เส้นยาแดงผ่าแปดนะ เย้ย โอ้ย โดนแรงระเบิด พระเจ้าช่วย
Daina, I need a new route.
เดินฮะ
What happened? I thought we lost you.
What happened เกิดอะไรขึ้น
Unscheduled stop.
โอเคฮะ อันนี้เป็น chapter 3 แล้วนะฮะก็ขอ
How did you end up there?
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ
Hang on. This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector.
โอเคขอพักไว้ chapter นี้ ดีกว่าฮะ เอาไว้ต่อกัน chapter ที่ 3 ดีกว่าฮะ
Tiedemann has your signal again.
สำหรับคลิปนี้
Keep moving.
สวัสดี บ๊ายบายครับผม
You're very important to them, Isaac.
อู้ yeah.
Hold